สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมดวงทั่วไปของชาวกรกฎนะคะ การงานการเงินค่ะ ความรักแล้วก็สุขภาพ เรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ มาดูกันดวงชาวราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะ เอาไว้ดูกันเป็นแนวทาง ชาวราศีกรกฎนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างที่ 16 กรกฎาคมค่ะ ถึง 16 สิงหาคมนะคะ พอมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเราก็ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาค่ะ เราดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แม่หมอจะเริ่มที่การงานกันก่อน งานของชาวกรกฎกันยายนเป็นอย่างไร อุ้ย The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับค่ะ นั่นหมายถึงอะไร ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็สำเร็จ เหมาะสำหรับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย ใครที่ตกงาน รีบเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะนะใส่ความกระตือรือร้นเต็มที่ไปสมัครงานเลยนะคะ ได้งานใหม่แน่นอนช่วงต้นเดือนกันยายน แต่ว่าคุณเองคุณต้องใส่ความกระตือรือร้นนะให้เยอะๆนะคะ ใส่ความกระตือรือร้นทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะใครที่แบบว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวจะเปิดร้านนะจะเริ่มค้าขายจะเริ่มทำโน่นทำนี่เริ่มได้หมดเลยนะคะนะตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเลยค่ะ ถือว่ามันเป็นฤกษ์ดีในการทำอะไรใหม่ๆนะตัวคุณเองคุณจะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นนะคะมีชีวิตชีวาแล้วก็มีความหวังใหม่ๆขอให้มองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีนะคะอดีตต้องทิ้งไปหมดนะ <coughs> มันมี10ดาบขึ้นมาด้วยนะคะนั่นหมายความว่าบางทีเราอาจจะต้องโละสิ่งเก่านะคะโละสิ่งเก่าโละความผิดหวังโละไอสิ่งที่เราทำผิดพลาดมาแล้วนะคะปล่อยวางอดีตทั้งหมดแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ มันมี4ถ้วยด้วยค่ะนะมันบ่งบอกถึงความไม่พออกพอใจเท่าไหร่บางท่านพอเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วคิดว่าอ๋อบางทีเปิดร้านวันแรกหรือ <coughs> ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันคงจะดีเลยเนี่ยมันไม่ได้ดีทันทีนะคะคุณต้องสู้คุณทั้งต้องลุยนะคะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยคือบางท่านเนี่ยอันนี้แม่หมอขออนุญาต พูดนิดนึงนะคะ เราเปิดร้านใหม่ หวังว่าพอเปิดปุ๊บมันจะแบบว่า กระจายขายดียอดขายปังๆไปมันจะไม่เป็นแบบนั้นมันจะอยู่ในสภาวะที่อืดๆเอื่อยๆไปนิดนึงนะคะแต่ว่าห้ามท้อเด็ดขาดห้ามท้อค่ะนะต้องสู้ต้องลุยต่อไปมันมี The Chariot ด้วยนะคะ The Chariot บ่งบอกถึงว่ามันจะมีปัญหาเฉพาะหน้ามันจะมีอุปสรรคคุณต้องสู้คุณต้องลุยแต่ว่ามันมีความสำเร็จนะมันมีความมั่นคงมันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่แต่ว่าคุณต้องลุยไปให้ถึงตรงนั้น ไม่ง่ายนะไม่ง่ายแต่ไม่ได้ยากเกินความสามารถขอให้คุณดึงเอาความ ความเป็นนักสู้ของตัวเองออกมา มันมี6ดาบนะคะคุณจะเจอสภาวะที่มันอืดๆเอื่อยๆนะเจอสภาวะอืดๆเอื่อยๆแต่ไม่อยากให้ท้อค่ะนะมันมี The Sun ขึ้นมาความสำเร็จมาแน่นอนแต่มันอาจจะช้านิดนึง The Sun เป็นไพ่ที่ทำอะไรก็ดีหมด แต่มันช้ามันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วยิ่งมี The Chariot มาด้วยนี่ต้องบอกว่าคุณต้องสู้ต้องลุยห้ามท้อเด็ดขาดชาวกรกฎคุณจะทำอะไรทำได้หมดแต่ว่าคุณต้องปล่อยวางอดีตออกไปให้หมดแล้วก็อย่าท้อใจอย่ารู้สึกเหมือนกับว่าอยากกลับไปกลับมาน่ะอยากให้แบบว่าสู้จนถึงที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยวความสำเร็จมาแน่นอนเพียงแต่มันจะช้าคุณอาจจะไม่ได้เห็นความสำเร็จในเดือนกันยายนแต่ว่าในอนาคตข้างหน้ามันสำเร็จแน่นอนค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้าง <coughs> 10ไม้นะเป็นใบแรกเลยนะเด่นๆที่สุดคือทำงานหนักเงินมันถึงจะมานะคะงานเบาๆทำมั่งไม่ทำมั่งเงินมันก็จะมากระปิดกระปอยนะคะ ปัญหาเรื่องของการเงิน อาจจะมีปัญหาจุกจิกนะคะมีปัญหาจุกจิกมีเรื่องต้องไปคุยไปเคลียร์ เจอสภาวะที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ค่ะแต่ทีนี้มันมีสี่ไม้ เมื่องานสำเร็จ เงินมาแน่นอนแล้วสี่ไม้บ่งบอกถึงความมั่นคงด้วยค่ะ ความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินเพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้สึกว่างานเรามันต้องสำเร็จงานมั่นคงการเงินมันก็จะมั่นคงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมุ่งมั่นเรื่องงานให้สำเร็จการเงินมันถึงจะดี มี The Devil ด้วยค่ะนะคะบ่งบอกถึงว่า ต้องพยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นค่าใช้จ่ายที่สนองความอยากตัวเองบางทีทำงานเบื่อเบื่อเซ็งๆมีเงินในมือฉันอยากช็อปโน่นนี่นั่นนะคะบางท่านหมดไปกับเรื่องของการกินการดื่มบางท่านหมดไปกับเรื่องของการพนันบางท่านหมดไปกับเรื่องการช็อปของที่มันไม่จำเป็นสนองความอยากของตัวเองนะคะในขณะเดียวกันเรื่องเงินเงินทองทองมันอาจจะบ่งบอกถึงเรื่องที่เหมือนกับว่าอาจจะมีคนมาด้วยความที่งานเราอาจจะเพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ เราก็อยากให้มันสำเร็จอยากได้เงินให้มันมากขึ้น ถ้ามีคนแปลกหน้าหรือมีใครก็ตามแต่มานำเสนองานหรือนำเสนอทางเลือกเรื่องเงินเงินทองทองที่มันได้มาง่ายๆ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเขามาหลอกนะมันมีไพ่ปีศาจค่ะ นะมีโอกาสที่เราจะโดนหลอกโดนล่อลวงด้วยการเอาผลประโยชน์มาล่อนะคะเพราะฉะนั้นอย่าหลงกล หรือบางทีนะอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับมาขอหยิบยืมเงินมาอะไรอย่างเงี้ยคือ มีแนวโน้มว่าเขาจะมาขอนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้มาขอยืมมาขอโอกาสที่จะโดนชักดาบนะก็มีนะคะ ในขณะเดียวกันคือบางทีอย่าไว้ใจคนจนเกินไปนะคะบางทีคุณเองคุณอาจจะมีการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบเรื่องของการเงินนะตัดสินใจที่ไม่รอบคอบเพราะฉะนั้นให้รอบคอบเข้าไว้ก่อนนะคะมีอะไรปรึกษาคนในครอบครัวดูก่อนก็ได้ นะอย่าทำอะไรที่แบบว่าอย่าคิดเร็วทำเร็วหรือตัดสินใจเร็วเกินไปในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ทีนี้บางท่านบอกว่าแล้วถ้าเรากำลังเดือดร้อนเรื่องการเงินล่ะนะมีผู้ใหญ่คอยช่วยนะคะขอให้เป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวค่ะนะผู้ใหญ่ในครอบครัวมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือเราอยู่ในขณะเดียวกันที่อยากจะแนะนำมากๆคือวินัยในการใช้เงินนะคะสำหรับชาวกรกฎ มันจะมีแนวโน้มว่าบางทีอาจจะด้วยอารมณ์หรือด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้เราใช้เงินเกินตัวใช้เงินเกินกว่าที่เราวางแผนเอาไว้คุณอาจจะมีการวางแผนกันฉันจะใช้เท่านี้เท่านี้มันเกินงบมันเกินจากที่วางแผนเอาไว้นะเพราะฉะนั้นอยากที่จะให้ควบคุมตรงนี้ ใครที่คาดหวังเงินก้อนคาดหวังว่ามันจะมีแบบว่า จะได้เงินก้อนมาปลดหนี้ปลดสินไหมยังนะคะ ยังปลดหนี้ไม่ได้ยังไม่มีเงินก้อนเข้ามา มันก็จะมีแต่ภาระผูกพันเนาะเอาเป็นว่าเราต้องประคองตัวไปก่อนพยายามทำงานให้หนักไว้เนาะ ทีนี้ โชคลาภล่ะนะเรื่องของโชคลาภต้องบอกมันไม่โดดเด่นเลยอะเอาเป็นว่าอาจจะงวดนี้นะคะโชคลาภในช่วงเดือนกันยายนนะอาจจะต้องอาศัยดวงของคนในครอบครัวก่อนก็แล้วกันนะคะดวงคนในครอบครัวเหมือนกับว่าบางทีครอบครัวเราอะใครดวงดีที่สุดพ่อเราแม่เราหรือว่าเป็นญาติพี่น้องนะก็อาศัยดวงเขานะให้เขาซื้อให้หยิบให้ก็แล้วกันหรือว่าก็ซื้อ เขาจะไปเลขนี้เราก็ไปตามเขาอะไรแบบนี้นะก็คือเหมือนกับว่าอาศัยดวงของคนอื่นที่เขาน่าจะดวงดีกว่าเราแต่ซึ่งควรจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความรัก ความรักขอเริ่มต้นที่คนโสดนะคะ คนโสดกรกฎ กันยายน แหมดูเรื่องความรักดู กลางเดือนกันยานะคะมาสองถ้วยไม่มีอะไรสำหรับอุ้ยหนึ่งถ้วยก็มา คนโสดกรกฎ บอกเลยค่ะบอกเลยนะเดือนกันยายนเจอคนถูกใจอาจจะถึงขั้นตกลงคบหาเป็นแฟนเลยก็ได้มีโอกาสสานสัมพันธ์สุดๆนะคะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยาไปเลยทีเดียวแต่ว่ามันมีข้อแม้นิดนึงนะคะคนที่เข้ามานะหนึ่งละมาทางสายงานสองอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนๆกันที่คุยกันอยู่เพื่อนที่คุยกันแบบเพื่อนนั่นแหละหรือบางทีอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาให้คุยกัน อาจจะเน้นไปทางโซเชียลนะคะนะบางทีอาจจะคุย inbox คุยกันแชทอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะค่อยๆพัฒนานะคะตอนแรกก็เป็นเพื่อนนั่นแหละ เราอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเขา คือบางทีเวลาเขาทักมาพูดมาคุย คุณอาจรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบแบบนี้ไม่ใช่สเปคฉัน แต่ว่ามันจะเริ่มพัฒนา เริ่มชอบ เริ่มรู้สึกดี เริ่มคิดถึงนะคะ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์แน่นอน คือต้องบอกว่าคนโสดเนี่ย ให้คุณสังเกตเลยนะ คนที่คุณคุย คนที่คุณแชทกันอยู่ในตอนนี้ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนไกลนะคะ อาจจะทำงานกันคนละที่ หรืออยู่คนละจังหวัด หรืออยู่คนละประเทศอะไรแบบนั้นไปเลยนะคะ แล้วมันมีโอกาสสานสัมพันธ์ มีนนี้ทั้ง1ถ้วยทั้ง2ถ้วย มันไม่มีอะไรดีกว่านี้ไปแล้วนะ ไม่มีอะไรดีกว่านี้สำหรับคนโสด แน่นอนนะคะชาวกรกฎมันมีโอกาสนะคะที่จะเป็นทางอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆกันนะคะ มีโอกาสเป็นชาวราศีธนูเยอะด้วยนะคะ แล้วอาจจะเป็นธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ กรกฎพิจิกมีน คือ สมหวังแล้วก็มีความสุขฟินมีคนคุยอาจจะพัฒนาเป็นแฟนแน่นอนค่ะ แต่ตอนแรกอาจจะไม่ชอบกันนะ <laughs> แต่เราจะชอบภายหลังค่ะ อุ้ยดีจังเลย โอเคต่อไปค่ะ คนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยแม่หมอขอพูดถึงคนที่ความสัมพันธ์ดีรักกันดีนะคะ กันยายนให้ระมัดระวังในเรื่องของระยะทางระยะห่างนะคะ แฟนอาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดต้องเดินทางโน่นนี่นั่นหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะหรือบางท่านไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ว่าแฟนทำงานเยอะทำงานหนักก็จะอาจจะเจอกันน้อยแล้วก็จะมีเรื่องงอน มีปัญหาจุกจิกงอนเรื่องอะไรงอนเรื่องความระแวงไม่ไว้วางใจหรือบางทีมันอาจจะ มีคนอื่นนะคาบข่าวมาบอกหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาหรือเพื่อนเรานะคาบข่าวมาบอกเธอโน่นนี่นั่นนี่นั่น ต้องใจเย็นๆใจร่มๆนะคะให้ความยุติธรรมกับแฟนคุณด้วยพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์บางทีงอนแล้วเลยเถิด งอนแล้วไปจู้จี้จุกจิกไประแวงแล้วไปใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันนะระวังทะเลาะแต่ถามว่าทะเลาะแล้วมันรุนแรงไหมอ่ะไม่ <laughs> คือทะเลาะแป๊บๆงอนแป๊บๆแล้วเดี๋ยวก็ดีกันนะคะแต่ว่าถ้าไม่ทะเลาะจะดีกว่าเรื่องของความหวาดระแวงให้คุณพิจารณาด้วยนิสัยใจคอของแฟนคุณแต่แม่หมออยากจะบอกว่าบางทีด้วยระยะห่างหรือด้วยการเจอกันน้อยคุยกันน้อยอาจจะทำให้เราคิดมากก็ได้ นะเอาเป็นว่าอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะแฟนคุณเขาทำงาน แล้วคุณเองคุณก็ทำงานเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าคนทำงานพอหมกมุ่นกับเรื่องงานมากๆเรื่องอื่นมันไม่สำคัญเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเดือนที่มันไม่หวานมันไม่โรแมนติก เพราะว่าต่างคนต่างมีเรื่องต้องจัดการเพราะฉะนั้นต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้นะค่อยๆเรียนรู้เวลาพูดเวลาคุยกันให้ใช้เหตุผลให้มากกว่าความหงุดให้มากกว่าความแบบว่าความเอาแต่ใจตัวเองอ่ะเราต้องไม่เอาแต่ใจเราเองนะคะอย่าไปจุกจิกจู้จี้กันมากนะพยายามเข้าอกเข้าใจกัน คุยกันด้วยเหตุผลแล้วเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรอะค่ะมันไม่มีอะไรรุนแรงมันแค่งอนอย่าให้เลยเถิดละกัน ทีนี้ในส่วนชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าล่ะเป็นอย่างไรบ้าง จะกลับมาคืนดีกันไหมหรือจะมีอะไรเลวร้ายมากกว่าเดิมหรือเปล่าอุ้ยไม่มีนะคะยังประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้แต่ว่าปัญหาอาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไขนะอยู่ในช่วงของการหาทางแก้ไขอยู่ในช่วงของการที่พยายามจะหาวิธีที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคุณก็ยังประคองความสัมพันธ์แฟนคุณก็เหมือนกันไม่ต้องไปคิดมากนะคะมันมี The World ขึ้นมาด้วยค่ะนะระหว่างคุณสองคนนะ7เหรียญ The World แม่หมอมองว่ามันยังมีความผูกพันมันยังมีความมั่นคงอยู่ตรงนี้ภายในเดือนกันยายนนี่แหละบางทีอาจจะเป็นช่วง ปลายเดือน ทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้นคุณจะได้พูดได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจแล้วก็หาทางออกจากปัญหาร่วมกัน คือคนที่ทะเลาะกันเนี่ยมันไม่ใช่ทะเลาะด้วยเรื่องสุ่มสี่สุ่มห้ามันมีปัญหามันมีสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหาและสาเหตุเนี่ยมันสำคัญที่คุณสองคนต้องช่วยกัน นะต้องคุยกันช่วยกันหาทางออกช่วยกันหาทางแก้ร่วมกันนะคะ The World คือคนสองคนต้องร่วมมือกันค่ะนะโดยการพิจารณาปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็ <coughs> มาหาทางออกหาทางแก้ไขร่วมกันแล้วทุกอย่างจะชัดเจนและคุณจะรู้ว่าคุณจะไปในทิศทางไหนแต่เมื่อหมอมองหน้าไพ่แล้วแม่หมอมองว่ามันบ่งบอกถึงความสุขบ่งบอกถึงสิ่งที่ยังสามารถที่จะประคับประคองต่อไปได้ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันด้วยนะคะนะต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ชายหนุ่มกรกฎก็ต้องพยายามที่จะแสดงความรับผิดชอบพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยเหตุด้วยผลสาวกรกฎก็ต้องพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจนะคะต้องอดทนบางอย่างยอมได้ก็ยอมนะบางอย่างยอมได้ก็ยอมนะคะเราไม่ต้องเก่งเราไม่ต้องควบคุมทุกอย่างก็ได้นะคะแล้วก็เน้นที่ว่า ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะพยายามเอาอกเอาใจพยายามที่จะเป็นผู้ตามที่ดีนะคะส่วนชายหนุ่มกรกฎก็เป็นผู้นำที่ดีแล้วก็ใช้ความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาใช้เหตุใช้ผลและแม่หมอมองว่าทุกอย่างมันดีขึ้นแน่นอนค่ะนะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนหน่อยนะคะช่วงต้นเดือนมันอาจจะครึ่งเดือนแรกมันอาจจะนิ่งๆเงียบๆไปนิดนึงนะคะไม่ได้มีการขยับหรือไม่ได้มีการที่แบบว่าจะทำอะไร ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวของใครอะเนาะ <laughs> ช่วงครึ่งเดือนแรกแต่ว่าเดี๋ยวปลายเดือนดีแน่นอนค่ะ มาดูสุขภาพอุ้ยแข็งแรงดีค่ะไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคือเราเองถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีคนคอยช่วยดูแลไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ชิดนะคะมีคนดูแลดีแล้วเดี๋ยวก็หายในเร็วๆวันค่ะรับรองดีแน่นอนสุขภาพ เรียบร้อยนะคะดวงของชาวกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนกันยายน 2564 โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ